สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราอยู่ใน Mickey Channel นะครับ มา cast เกมเอาละเข้ากันเลย ซึ่งเราก็เล่นไว้เมื่อตอนนั้นนะครับและเราค้างอยู่ที่ด่านที่หนึ่งแต่เราจะเล่นด่านที่สองนั่นเอง นี่ด่านที่หนึ่งด่านที่สองไปไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นด่านที่สองเราจะเข้าไปเล่นกันและสำรวจว่าด่านมันมีอะไรมั่งไปอืมนี่คือทีมผมมีโตคังเงะด้วย เออ บุจิจิดานิต้องเก็บเซตโปเกมอนไอโปเกมอนให้ได้ เออ เออ นั่นแหละ ได้ครบแล้วชุด โอเคเหลืออีกสองตัวนี้ มา นี่รับสิ่งนี้ไป เอาละหลังจากที่เราสู้ไอ้พวกนั้นไปแล้วก็ อืม มาเก็บอาหารกัน อาหารสำคัญไว้อัพตัวละครฮึอ่าโดนเตะกลับ อืม เราจะเก็บปลาให้ครบ แต่ตัวนั้นเช่งมันเกิดผมเก็บไม่ได้ เดี๋ยวเก็บเลยสะท้อนกลับ แต่เราขึ้นสะพานกันเถอะ อืม เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย assassin เออ มาดิ อยากได้ชุดอะชุดเท่ดิ เออ มาดิ มาดิ เออ ยิงไป มาดิ มาดิ ยิงไป ยิงไป โอเค เราได้ชุดตัวนั้นครบแล้วไป เราไปแต่งตัวกันเถอะทุกผู้ชมไปรอแป๊บหนึ่งอ่ะมาแล้ว มาแต่งตัวอู้ได้ตั้งหลายชุดเนี่ยปิ๊ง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 ก็ใส่ตัวนี้ไป เออกว่าจะจัดเสร็จ นี่คือเซตโปเกมอนเซอร์ไปทีมโปเกมอน เราจะออกตะลุยกันเลยไหม เราว่ายังดีกว่าต้องใส่อาวุธให้โปเกมอนนะ เอ้าใส่อาวุธเลยนี่เลย งั้นถอดอาวุธออกแล้วกัน เซตโปเกมอนนี่แหละ อืม ไม่มีอาวุธก็ช่างมัน เราดูด่านหนึ่งเลยดีกว่า ด่านหนึ่งเอาให้หมด ด่านหนึ่งต้องเคลียร์ให้หมด <laughs> ไง ฉันไม่อยากสู้กับแก เพราะฉันได้ชุดครบแล้วข้าประตูมิติชวาบชืบมาแล้วไงพวกลูฟี่ กระโดดข้ามไม่ได้ นี่ชนฮาโดเคนเออ มาดิ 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 กับดักไป คีบหัวมัน เออ นั่นแหละ เออ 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 ตายได้ชุดยังไม่ครบ ไม่เป็นไร นี่ เอาหีบสมบัติ เปิดมา ชูวิ่งได้คริสตัลเพชร เออช่างมันเถอะ ไป เย่ยังเอาชุดไม่ครบเลย ไม่เป็นไร อืม เอาละเราลุยต่อ อ้าว อ๋อ ลุยไม่ได้แล้ว วันละห้าตานี่ ไม่เป็นไร เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องปัญหา ซื้อมาสิ รออะไรล่ะ กดซื้อไป ชิบ อ่ะ เข้าได้อีกห้าตา แต่ก็เข้ากันเลย ด้านหนึ่งต้องเคลียร์ให้ครบ ครบให้เคลียร์ นั่นแหละ ไป ไม่สู้เหมือนเดิม ไป ไป วับ เอาละ แน่ กลับมาแล้ว ฉันไม่อยากสู้กับพวกแกเลย ไอ้กับดักกับดักโฮดูเคน เอ้ยไม่ใช่ฮาดูเคน เออ ไป มาดิ อูลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่ ฟัฟฟี่ ลูฟี่ เออ นั่นแหละ หมัดปืนกลยางยืด ใช่ ไอตัวนี้ไม่อยากสู้เลย บาย เราเก็บครบแหละ ด่านนี้เคลียร์ เคลียร์มาแล้วด่านนี้ ไป เรา ไป ที่ ด่านสองกันเลย เอาละ ไป ทีมเราไปกันต่อไป ไม่อยากสู้อ่ะ แต่ต้องสู้ โดดไม่ โดดข้ามไม่ได้วะ แค่มัน มันตัวปลอม มันคือหมาจิ้งจอก เออมันจับตัวพระราชินีไป ต้องฆ่ามันทิ้ง สสวิต นี่ เรายังไม่มา ไป ได้ตังค์มาละ มันจับตัวพระราชินีไป เราต้อง ไปตามพระราชินีกลับมา ฉันไม่สู้กับพวกแกหรอก นี่ ได้กล่องมา เก็บปลากัน โอเค ได้ตังค์มา ชิปเราขึ้นมา ไง มีผีกะ เออ อะไรไม่รู้ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วย ไม่รู้จักชื่อ อ่ะ เออ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไม่นะ สลิกาเมะไม่ สลิกาเมะ สลิกาเมะตาย ไม่ ตัวชมพู ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน เออ ฆ่ามันได้แล้ว เออตัวครั้งนี้ ตัวครั้งนี้จะตายแล้ว ตัวครั้งนี้ เออ มา โอ้โห นารูโตะ นารูโตะ จะแค่แล้วเหรือ นารูโตะ เราติดตามในมันจึงเนินเพื่อน ไม่นะ เออ ตายหมดเลย นารูโตะปิดฉาก เฮ้ย ไป กลับกันเถอะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไปอัพตัวละคร ผมจะให้ด้านหน้าเป็นสาย damage เพราะมันจะได้ต่อยแรงๆ ส่วนด้านหลังก็ ส่วนด้านหลังสุดก็ damage เหมือนกันแต่ damage จะน้อยกว่าใครเพื่อน แต่ตอนนี้เราจะทำให้ damage มันเท่ากันก่อน และพอทีมเราเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็ค่อยอัปเกรดให้มันแบบด้านหน้าสามตัวแข็งแกร่ง ด้านหลังเป็นฝ่ายโจมตีระยะไกล นั่นแหละ แต่ตอนนี้เราให้โจมตีระยะใกล้ทั้งหมดก่อน หรือโจมตีแรงทั้งหมดก่อน อัพเลือดให้เท่ากัน อัพพลังโจมตีให้เท่ากัน อัพความเร็วให้เท่ากัน เพราะตอนนี้เราต้องทำให้มันแฟร์กัน ในอนาคตต้องค่อยทำให้มันแบบไม่ค่อยแฟร์เออเข้าใจใช่ไหม ใครไม่เข้าใจก็ไม่รู้ เอาละ เราจะมาปลดล็อก อุ้ย ตรงนี้ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่เราได้มาหลังจากที่เราไปเก็บกล่อง อันนี้คืออะไร ไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วย เออชุดตัวละครก็เอาเซตเนี่ยแหละ อืมเหมือนเดิม ไป เราไปด่านที่สองกันเหมือนเดิมไป เราต้องไปเอาชุดนารูโตะมาให้ได้ ไปกันเลย ไป กด อืมเอาละใช่แปลีดาดำแปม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 แปลีดาแปมแปมไงฉันไม่สู้หรอก สู้ทำไมเสียเวลา แปมแปมน่ะกระโดดไม่ทัน เฮ้ยพุ่งเข้าไป อื้อ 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 อื้อเมล็ดข้าวไป นี่เก็บ เก็บขนมปลา อาหารปลา ไม่ใช่อาหารแมว ไอ้พวกนี้คิดสู้ทำไมไม่อยากสู้ เราจะไปแก้แค้นพวกนั้น เราอัพพลังมาแล้ว เราต้องไป ฉัน เออ มาดิ กับดักไปหนีบหัวมัน อืม ฮาดูเคน ไป ไป ไอ้ไม่นะซิลิกาเมะซิลิกาเมะตาย ไอ้ตัวชมพู อย่าเพิ่งตาย ฉันไม่รู้จักชื่อหรอก อ่ะ เออ เยี่ยมเหลือสามตัวก็ยังดีกว่าสองตัวนะ ไป เสียซิลิกาเมะไปแล้วเออ เออ อ้าวส่วนตัวตัวแล้วตัวชมพู เฮ้ย ไปกินลิ้นพัน ไม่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 เราไม่ยอมให้เพื่อนฉันตายไปคนละโอ้ไม่ อีโตครั้งนี้ เหลือซิลิเอ้ยไม่ใช่ เหลือบุจิจิดานี่อ้าบุจิจิดานี่ตายเฮ้ยไม่เอาไม่อยากดูโฆษณาโอ้ยไม่เป็นไรเอาละเราได้ของมาคือเคียว เราจะมาดูหน่อยว่าเคียวมันอู้ เยี่ยมเลยเนี่ย มาใส่ให้โปเกมอน โปเกมอนของเราจะมีอาวุธ จะไม่ใช่เซตโปเกมอนอีกต่อไป มา เราจะทำการ นี่เอาอาวุธให้พวกนี้ เราจะดูว่าอาวุธอันไหนดี โอ้อันนี้ดี ใส่ใครอะ เออ ใส่ให้นี่แล้วกัน เอาละ แล้วเราก็มาที่ตัวนี้ โอ้อาวุธ เออตัวไหนอาวุธดีมั้งวะเนี่ย <laughs> เอ้ย เอิม เอิมไม่เป็นไร งั้นเรามาใส่อันนี้กันก่อนแล้วกัน ใส่ท่า เออ อ่ะ นี่วิชาเท้าแมว เออ แค่นี้แหละ ไอตัวชมพูไม่ต้องติดแล้วกัน ไป เราเคลียร์ด่านสองก่อน ค่อยไปด่านสาม ไป ปฏิดำดำดำพวกเรา โปเกมอนเถื่อน มีอาวุธไม่สู้ไว้ สู้ทำไมล่ะ พวกนี้ เออ กระโดดข้ามมา โอ้ย ฮาดูเคน ไม่ตายวะ เออ ตายสักที แหม เฮ้ย เก็บตังค์ โอเค เก็บอาหาร อาหารแมว อาหารแมว พวกนี้ไม่อยากสู้ เราจะไปสู้ข้างบน เหมือนอีกตามเคย ไป จะเก็บพวกแกอ้อ ไม่ วิชาเท้าแมว ในวิชาประตูมิติอะไรสักอย่าง ประตูมิติควอนตัม เออฆ่ามัน เหลือตัวเดียวแล้วจัดการ เออ เออ เหลือสี่ตัว ไปครบ ฮิโตะครั้งนี้เลือดน้อยมาก แต่ทุกคนก็เลือดหลักร้อย แต่ฮิโตะครั้งนี้เลือดเก้าสิบสอง ไม่ ไม่ทุกคน ทุกคนอย่าตาย ต้องชนะให้ได้ ไม่ อย่าเพิ่งตายทุกคน ฮิโตะครั้งนี้เลือดเหลือห้าแล้ว ฮิโตะครั้งนี้ตายเพราะนารูโตะ ไม่ ไม่ ไม่ทุกคน โอ้ บุจิจิ บุจิจิดาเนะ อ้าว ตัวชมพู อ้าว ตายหมดเลยอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นเราก็ทำการ นี่ได้ชุดมาอีกสองชุด ชุด อ่ะ อัพไก่ โอเค เราได้ชุดเพิ่มอีกสองชุด ซึ่งนี่ ได้ปะ เออ ใส่ไป เพิ่มพลัง ไป อันไหนดีก็ใส่ไป อืม นี่จะผสมผสานชุดนะครับ นี่ ลูฟี่อยู่นี่ แล้วเราค่อยผสมผสานชุด เออ ในตัวนี้ที่ได้มาใหม่ เอ้ย อันนี้เอาอะไรมาดิ นี่ ใส่หมดเลย นารูโตะเสื้อนารูโตะดี เออ <laughs> ดูบุจิดานิ บูจิจิดาเนะใส่เสื้อนารูโตะ ใส่ อาวุธไวกิ้ง แต่หัวบูจิดาเนะ บูจิจิดาเนะ เออ ตัวนี้ชื่อเด็กยาก เออ หมวก เออ เออ จัดแค่นี้แหละ อืม กลับ เอาละ ไปสู้กันเลย ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ใครฟังภาษาผมไม่รู้เรื่องก็ <laughs> นี่ขออภัย ผมพูดไม่ค่อยชัด อ้าวเว้ย เผลอพูด พูดไม่ใช่ดิ พูดเยอะไปหน่อย โอ้ย เผลอชนเลย ไม่ เออ โดดข้ามมันนี้ได้ก็ดี ไป สับสวิตช์ออน ฟึบ ชึบ ฟึบ โอเค เราไปกันต่อ ชน เรา ถ้าเราโดดข้ามสองตัวนั้นไม่ได้ เราต้องโดดข้ามไปสองตัวนี้ได้ เอ้ย โดดข้ามได้ เอาละ พวกแกตายแน่ ฉันต้องเก็บชุดพวกแกให้ได้ครบ ทุกชุด ตายซะ ฉันต้องการหีบสมบัติกับชุดของพวกแก ไม่ ตัวชมพูตายไปแล้ว ไอตัวชมพู ไม่นะ ตัวชมพู ไป เราต้องฆ่ามัน ไป ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไป ฆ่า yes ลูฟี่กับผีสุดยอด มา อุ๊ย หืม อะไร ไซบอกเหรอ <laughs> ไม่รู้จัก โอ้ไม่นะ ไม่ โอ้ไม่นะ เลือดไม่ ตายแน่เลย ไม่ เอะ no เราไม่ฟื้น อย่างน้อยเราก็แบบ อืม อ่ะ มา เรามาอัปเกรดตัวละคร อัพไป อัพ อัพ เออ อัพ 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 อัพเข้าไป ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามผมด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย จิ้ว